สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ บอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆครับมาแล้วครับสวัสดีวันแรงงานแห่งชาตินะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับพี่ท่านใดว่างนะครับเข้ามาชมคลิปไว้ก่อนได้นะครับชมเพลินๆนะฮะนะครับรับประกันแท้สากลครับรับประกันแท้ผิวเดิมนะครับผมเก๊คืนเต็มจำนวนนะครับอันนี้มีย่อยๆนะหลักร้อยต้นๆก็มี นะครับหลักพันก็มีนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพี่ๆครับขอบคุณทุกออเดอร์มากๆเลยนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับพัสดุตกค้างล่าช้าทักมานะพี่นะทักมานะเดี๋ยวน้องตามให้นะครับขนส่งพี่สามารถเลือกได้นะครับชอบขนส่งไหนขนส่งอะไรนะครับผมบอกได้ กล่องเดียวรายการเดียวน้องก็วิ่งไปส่งให้นะครับและส่งฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวขอได้เป็นกล่องก่อนแล้วก็มาดูตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวมาให้ดูตรงนี้นะ และไอเทมมาวันนี้พี่ๆดูนะชุดสวยอยู่นี่ ปูสุดอยู่นี่ครับพี่พอยึดลุงลุงนี่ครับซิโตโรโอยาวนะพี่โอยาววงเดือนนะดู แล้วเรามาเจอชุดนี้ ราคาตึงอีกแล้ว สวัสดีครับ เรามาชมเหรียญใบสาเกนะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะปี38นะครับ อย่างนี้ก็เล่นกันหลักร้อยครับพี่หลักร้อยต้นๆอันนี้มาเปิดไว้ กล่องละ300แล้วกันครับส่งให้ฟรี กล่องละ300ต่อรองได้นะครับดูแล้วไม่มีมุมเลยอะไรอย่างเงี้ยต่อรองมานะพี่นะ ต่อรองมาได้นะครับเป็นพระบ้านนี่ครับ สวยๆหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับนี่ ปี38นะครับ ต่อรองมาได้นะครับต่อรองได้เลยนะครับ จะต่อจะยกจะอะไรได้หมดเลยนะครับพี่ๆที่เคยซื้อกับผมจะรู้ว่านะครับยิ่งยกยิ่งอะไรก็ราคายิ่งถูกลง นะครับผมแทบจะแบ่งทุนให้ก็มีนะครับผมเปิดไว้300นะครับหลวงพ่อกวยนะครับเนื้ออัปปาก้าปี64นะครับผมศิษย์มีครู พร้อมกล่องเดิมนะครับอัปปาก้านี้นะผมสอบถามพี่ๆในสายเขาเนาะนะครับที่รู้จักกันเขาว่าอัปปาก้าก็ออกจากวัดก็500นะพี่ไม่รู้จริงปะ นะครับผมก็ขอเปิด650 บาทแล้วกันพร้อมกล่องเดิม นะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดอะไรผมขออภัยนะพี่นะผมไม่ใช่สายตรงเหมือนกันผมสอบถามมาเหมือนกันนะพี่ขอข้อมูลเขามาเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะถนัดปู่สุดนะครับก็อันนี้นอกสายผมก็ต้องสอบถามข้อมูลมานะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัยนะพี่นะ ครับผมก็ขอ650แล้วกันพี่กำไรนิดเดียว นะครับใครไหวก็ปิดใครไม่ไหวก็ต่อรองมานะครับไม่เป็นไรแบ่งทุนได้ก็แบ่ง นะครับ ผมก็อยากศึกษาเหมือนกันนะพี่นะครับ เหรียญท่านราคาเท่าไหร่เป็นยังไงดูยังไง นะครับ มือเล็กๆไขว่คว้าได้แค่นี้อะพี่ คงเช่าหลักแสนไม่ไหวพี่เราไขว่คว้าหลักร้อยนี่แหละซื้อมาศึกษานะครับขอบคุณมากๆครับ อ่ะเรามาชมเหรียญกลมนะสิทธิ์มีหลักนะเหรียญสิทธิ์มีหลักเหรียญกลมเนื้อทองแดง ปี67นะครับทองแดงออกจากวัด300นะพี่ๆนะครับอันนี้ก็สอบถามมาเหมือนกันนะครับจริงป่ะไม่รู้นะครับ อันนี้ปี67ผมไม่ทราบจำนวนการสร้างนะครับลองดูเนาะอันนี้ผมเปิดไว้450แล้วกันครับ450 บาทแล้วกัน มันจะมีวงเดือนด้วยนะตรงนี้ คำว่าวัดโคสินี่ครับมีวงเดือนนะ ผมก็ไม่เคยนี่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่เคยเล่นพี่ลองดู ลองเอาติดมาดูนะ ปี67สิทธิ์มีหลักเลยพี่450 บาทแล้วกันครับส่งให้ฟรี ไหวปิดไม่ไหวต่อนะครับสเต็ปเรา เหมือนล็อกเก็ตที่มีพี่ชายแบ่งไปยกหมดเลยอะ ถ้าราคาแพงเชื่อเถอะพี่เขาคงไม่ยกหมดนะครับราคาผมก็ต้องแบ่งให้ในราคาที่เป็นทุนนะครับแล้วก็บวกกำไรนิดเดียวนะครับแค่นั้นแหละนะครับผมรู้ว่าเราแบ่งกันทำมาหากิน นะครับไม่มีท่วมไม่มีแบบนี่แน่นอนนะครับ ต่อคำเดียวจบโป๊ะเชะเลยนะครับ อ่ะรายการนี้ นะครับเป็นพระสังกัจจายวัดอินนะครับนี่ครับ วัดอินทารามนะครับพระสังกัจจายพร้อมกล่องออกวัดอิน ก็ค้าขายได้นะพี่นะลองดูนะครับบอยเอา200พอแล้วพี่นะลองดู200นะ ออกวัดอินนะครับนี่ มวลสารดีนะครับ ดูก่อน ถ้านิ่งถ้าเงียบผมอาจจะเอาไว้แถมกับพระหลัก นะครับเพราะว่าอย่างนี้มีราคาหมดนะอย่างนี้ก็ซื้อมาต้อง100นะพี่นะครับ เอา200ครับส่งให้ฟรี ลองดูหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นอยู่ไหนก็รวยนะครับพร้อมกล่องเดิมเนื้อทองเหลือง เนื้อโลหะทองเหลือง ปูสุดวันนี้แบบสวยสวย มีก้อนเมฆมาเปรียบเทียบให้ดูนะผมให้ดูขอบตัด นะครับว่าเราดูยังไง เกิดไปเจอตามสนามจะได้ นะครับไม่พลาดเนาะ โอเคชุดนี้คือชุดที่มาใหม่นะครับส่วนชุดเก่าก็เดี๋ยวเอาไปก่อนเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ใครชอบหลวงพ่อเกษมอันนี้ก็400ต่อรองได้ พ่อคูณอันนี้ก็400ครับสวยๆลุงๆอันนี้ก็เราน่าจะรีวิวไปแล้วเนาะนะครับดูอีกไหมดูอีกได้เนาะ สวัสดีนะครับ นี่ฮะลุงๆเลยนะครับอันนี้ นะครับรุ่นกูให้มึงครับรุ่นกูให้มึง นะครับพร้อมกล่องนะครับประกันแท้นะครับกล่องละ400 บาทนะครับมาเรามาชมในถาดกันทีนี้ อยากให้ครูบานี่น่าเอาไปแบ่งนะพี่ ผมว่าอย่างไม่ได้ต้องมี400แหละผมแบ่ง300นะพี่ถ้ายก3องค์นี้ได้ผมเอาแค่600นะครับผมว่ามีกินนะลองอยากลองได้เชื่อผมเลยนะครับ ผมรู้เรทราคาสนามดีนะครับผมแบ่ง300อย่างมากพี่ก็กล่องละ100ก็น่าจะไปได้นะครับ เรามาชมรายการแรกนะครับด้านล่างนะครับเหรียญลายเซ็นนะครับหรือว่าภปรรุ่นที่2นั่นเองนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกปี29นะครับมาแรงเหลือเกิน หลวงพ่อเกษมยุคนี้ นะครับจมูกดีผิวเดิมนะครับนี่ แลเลยนะครับผิวเดิมๆนะบอยแบ่งปันเปิดไว้นะเปิดไว้เผื่อต่อนะครับผมบอยเปิดไว้400นะพี่ต่อรองได้นะ ต่อรองได้นะครับ ใครเคยเดินสนามจะรู้พี่ ปี29เราจะซื้อพระองค์หนึ่งพี่ราคาขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจริงๆไม่มีราคากลาง บางแผงเนี่ยบางแผงผิวอาจจะดีกว่านี้นะเขาเปิดเป็นพันเลยนะ800 900ก็มีนะพี่ผมเดินสนามผมเจอตลอดนะ ถ้าเราไม่มีมุมเราแค่วางครับพี่ วางไว้อย่างนี้เลยแล้วก็ขอบคุณครับผมไม่มีมุมไปต่อครับขอบคุณมากครับอะไรแค่นี้เองด้วยมารยาทการซื้อพระต้องทำอย่างนี้ นะครับไม่ใช่ว่าอุ้ยผมเคยซื้อราคานี้ทำไมเปิดราคานี้ เขาจะเปิดเหรียญละ 2,000 ก็ไม่แปลกนะครับ เขาจะเปิด 1,000 ก็ไม่แปลกนะครับเราไม่มีมุมไปต่อเราแค่วางนะครับผม เนี่ยบางแผงก็เปิดแบบ เยอะนะครับ ทุนพี่เขาอาจจะมาเยอะก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับด้วยมารยาทเราก็ต้องวางครับเราไม่มีมุมไปต่อ นะครับนะครับนี่เหรียญที่2พี่400 บาทครับ ต่อได้ยกได้ครับไหวปิดไม่ไหวต่อเลย นะครับต่อเลยครับแบ่งทำมาหากินอยู่แล้วครับพี่ ชุดก่อนนู้นก็แบ่งก็ปิดไปนะครับผมก็เปิดเผื่อต่ออยู่แล้วนะครับนี่ หายากนะผมเดินสนามผมเจอ2เหรียญเชื่อไหม ผมเจอแค่2เหรียญเนี่ย ถึงจะเป็นพระย่อยก็หาไม่ง่ายนะพี่ไม่ง่ายนะครับ ลายเซ็นหลวงพ่อเกษมนี่พี่ ผมเปิดไว้400แล้วกันครับต่อรองได้นะครับต่อรองได้ นะรายการต่อไปนะครับนี่ครับอยากให้ดูจริงๆนะครับ นะบางท่านก็เรียกเหรียญใบโพนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญย้อนยุคสวยๆนะนี่ เปิดไว้300นะพี่ เหรียญแดงแป๊ดเลยนะพี่จมูกดีมาก นะครับ ดูด้านหลังนะเป็นเหรียญย้อนยุค2466 2546นะครับนี่ครับปี4กว่าน่าเก็บนะพี่ แดงแป๊ดเลยสวย300 บาทครับพี่ ส่งให้ฟรี นะครับ นี่ขอบตัด ไปจบเทปนี้เดี๋ยวไปเทปปูสุดต่อ นะครับลูกค้าถามมาเยอะ อ่ะนี่ พ่อเปิ่นครับพี่พ่อเปิ่นพ่อเปิ่นสวยๆเลยนะครับนี่ พ่อเปิ่นนะครับเปิดไว้300นะครับส่งให้ฟรีครับ จมูกดีนะครับประกันแท้นะพี่ พ่อเปิ่นนี่คือ เป็นอีกหนึ่งเกจิที่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมาก แล้วก็เหรียญท่านนี่คือแบบโอ้โหพี่เชื่อไหมตำรวจทหารใช้เยอะนะ ครับหลวงพ่อเปิ่นนี่พี่ เดี๋ยวดูด้านหลังสวยปิ๊งเลยครับ ผิวนี่คือแดงๆเลยครับพี่ ด้านหลังเป็นอันนี้จะว่าเป็น หนุมานนะพี่เนาะ หนุมานมีพระลักษณ์พระรามด้วยปะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมประกันแท้ให้นะครับนะนี่ครับ300 บาทนะครับพี่ นี่ครับเลี่ยมขึ้นคอได้เลยพี่สบายสบายไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ300ครับรายการต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเสด็จพ่อร.5นะครับ พี่ดูแบบ ผมเห็นตอนแรกผมขนลุกเลยเชื่อปะเป็นองค์ท่านหันข้างแล้วก็เป็นครึ่งเดียวอะครึ่งองค์อะพี่ นะครับผมว่าหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะพี่นะผม ขายได้ขายไม่ได้ผมไม่รู้หรอกพี่แต่ผมศรัทธาผมจะซื้อมาบูชาก็ได้ นะครับนี่ครับพี่ดู สวยมากอะ เราด้านหลังนี่คือแบบ พระพุทธศักราชปี 2542 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์น่าจะเป็นที่ระลึกตอนสร้างเนาะสร้างอาจจะสำนักงานสร้างเหรียญเสด็จพ่อร.5ไว้แจกอะไรเงี้ยนะพี่นะ แต่ครับแต่เหรียญแบบโอ้โหแรงมากอะ ซื้อไปเลี่ยมขึ้นคอก็ได้ซื้อไปบูชาก็ได้ ผมเปิดไว้ เอา300แล้วกันพี่ หลวงพ่อคูณนะครับต่อไปนะหลวงพ่อคูณ300 บาทแล้วกัน เดี๋ยวลงสัก2เทปเทปเดียวไม่น่าพอดูนะพระเยอะ นะครับเหรียญนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นลายเซ็นนานไงโอ้โหด้านหลัง ปี36นะครับลายเซ็น โอ้โห เจ้าพระคุณรุ่นช่อง อันนี้ก็เปิดไว้ เปิดไว้300แล้วกันพี่ น่าจะไปได้อยู่พระสวย300 บาท นะครับช่องบอยไม่มีค่าส่งครับส่งฟรี จะกล่องเดียวผมก็ส่ง วิ่งไปส่งให้เลย ส่ง EMS ด้วยครับ ผมส่งด่วนตลอดนะครับไม่มีแบบส่งนานๆนะ2 วันถึงนะครับถ้านานกว่านั้นทักมาหาบอยได้ตามให้หน่อยนะครับ อันนี้ก็จะมีซองนะแต่ว่าซองเขาขาดนะพี่กองกระสาบซองมาตรงนี้เลย ผมบอกให้ดูเป็นทรงหยดน้ำเสด็จพ่อร5ครับกระไหลทอง กระไหลทอง เป็นทรงหยดน้ำนะครับเดี๋ยวขอดูด้านหลังแป๊บนะ ปี3กว่านะพี่ ปี3กว่า100 ปีกรมบัญชีกลางปี33ด้านหลังมีตาพอปร อันนี้ผมเปิดว่าเหมือนเดิมนะพี่300หมดเลยนะครับง่ายๆผมว่าน่าจะมีพ่อแพรแหละที่ว่าทุนสูงกว่าเพื่อน พ่อแพรปี33รายการต่อไปครับผมนี่ครับผมอันนี้น่าจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับเหรียญปีลึกนะพี่ เหรียญปีลึกมากนะเดี๋ยวบอกให้ดูใกล้ๆนะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง มีลุงนะครับนี่ ปี42ครับผม อันนี้เปิดไว้300เหมือนกันนะครับ อันนี้เปิดไว้300ครับส่งให้ฟรีนะครับ ไหวปิดไม่ไหวต่อนะพี่ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองหลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอม นี่ครับ300 บาทครับรายการต่อไปหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่นะฮะพ่อเปิ่น ลุงๆเลยนะครับพี่ๆ นะครับด้านล่างมีวงเดือน จมูกดีครับ มีลุงนะพี่สวยมาก โอ้โหขอบตัดแดงๆเลยครับพี่ๆเหรียญนี้สวยอะ300 บาทครับผม300 บาทครับส่งให้ฟรี รายการต่อไปนะครับนี่ครับพี่สมเด็จพุทธาจารย์โตกับเสด็จพ่อร5นะครับแต่ผมให้ดูใกล้ๆพี่ๆดูนะครับ สมเด็จโตและรัชกาลที่5ครับพี่ ดูด้านหลังนะครับพี่6 เมษายนปี16 300 บาทครับพี่ลองดูลองกล้องให้ดู เหรียญสวยจังเลย นะครับนี่คือเสด็จพ่อเนาะ นี่คือสมเด็จพุทธาจารย์โต รัชกาลที่5นี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะ ปี16สวยจังเลยมีลุงเลยครับ วัดอุดมรังสี300 บาทครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไป สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญระฆัง ยิ่งเจริญโอ้โหตัวนี้มีลุงนะครับพี่300 บาทครับ รายการต่อไปครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ พ่อแพร อันนี้ก็สวยนะพี่นะ ครับเหรียญสวยมากๆนะครับนี่ ผมเปิดไว้500ครับพี่ส่งให้ฟรีครับ ต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้ครับพี่ต่อรองได้ นะครับพระสวยมากๆนะครับแล้วก็เปิด ต่ออยู่แล้วครับต่อรองได้ นะครับ มีลุงนะครับมีลุงสวยมากนะ กรอบตัดแดงๆเลยพี่ดู 500 บาทครับ นี่ครับประกันแท้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูชุดข้างบนกันนะครับเดี๋ยวขอปิดเทปตรงนี้ไว้นะครับพี่ๆนะครับปิดเทปตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันเทปบนนะครับครูบา นะครับครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับพี่ๆอยากให้ลองปี45นะเสา5ปี45นะครับพร้อมกล่องเดิมสวยๆนะพี่ นะครับผมแบ่งปันพาราแค่กล่องละ300นะพี่ เดี๋ยวลงกล้องให้ดู นะครับกับการตัดสินใจสวยๆ นี่ครับมีลุงนะครับ3เหรียญนี่คือสวยหมดนะครับเหรียญคัดมาแล้วนะครับพี่ ปี45นะครับนี่ นะครับ3กล่องไปเอา600นะพี่ กล่องเดียว300ครับเท่ากับซื้อ2แถม1เลยนะพี่ ผมว่ามีมุมไปต่อได้นะครับ ลองไม่ลองไม่รู้ พร้อมกล่องเดิมและสวยๆด้วย กล่องที่2กล่องสมบูรณ์นะครับกล่องไม่มีแตกหักนะ สวยนะเหรียญที่2สวยมากนะครับนี่ ราคาเบาๆ กล่องละ300ยก3กล่องได้600ตกองค์ละ200อุ้ยราคาหวานเจี๊ยบเลยอะ พี่ๆต้องจัดแล้ว ไม่ง่ายครับสภาพนี้ฟอร์มนี้ไม่ง่าย แกะไม่ออก ไม่ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเทปนี้เป็นพระย่อยเดี๋ยวเราไปเจอกันเทปหน้าเป็นปูสุดแล้วกัน เวลาไม่ทัน โอเคครับสนใจรายการไหนทักมานะครับ ลดได้แถมได้นะครับไม่เป็นไรนะครับต่อรองได้หมด โอเคครับเทปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วไปเจอกันเทปหน้าปูสุดนะครับสวัสดีครับ